iOS สิบเจ็ด ครับ ซอฟต์แวร์สำหรับชาว iPhone ไปดูความสามารถแรกเลยใน iOS สิบเจ็ด ฮะ แอป Journal นะ หรือชื่อไทยคือแอปบันทึก แอปพลิเคชันบันทึกชีวิตประจำวันของตัวเรานะ ที่บันทึกได้ทั้งข้อความรูปภาพ การออกกำลังกายสถานที่ที่ไป ย้อนดูโมเมนต์ดีๆกันในภายหลัง อย่างเช่นการใช้ Machine Learning นะครับ การเอาเครื่องมาตรวจหาข้อมูลกิจกรรมที่ทำล่าสุด มีรูปภาพผู้คนสถานที่นะ หรืออะไรต่างๆที่จะแนะนำให้เราสร้างโมเมนต์เขียนไดอารี่ง่ายขึ้น โอ้โห อันนี้สายบันทึกชีวิตชอบเลย แพนสรุปเหลาโหมด standby หน่อย เปลี่ยน iPhone เป็นหน้าจออัจฉริยะยังไงครับ
ความเจ๋งก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยหลายๆคนที่ใช้
อ่า
iPhone รุ่นใหม่เนี่ยใช่ไหมใช่ไหมครับ จะใช้ MagSafe อยู่แล้ว ทีนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยน orientation หรือว่ามุมมองเนี่ยเป็นด้านแนวนอนหรือว่า landscape เนี่ยจะสามารถทำให้เป็นการโชว์ widget เช่นนาฬิกา เช่นปฏิทิน เช่น time zone ต่างๆ ได้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้มากขึ้น
คือเขามองว่าหลายคนน่ะก็คือชาร์จมือถือไว้หัวเตียง ไว้หน้าโต๊ะทำงาน
อา
แล้วมันก็กลายเป็นแดชบอร์ดในการที่จะมองอะไรในในตอนทำงานไปด้วยอะไรประมาณนี้มากกว่า
อา อา
แต่ทีนี้เนี่ย ตัว Standby เนี่ยผมว่าเป็นฟีเจอร์ที่ที่สนุกมากๆนะ ก็คือ
อืม
เราสามารถเอา widget สารพัดอย่างเข้าไปอยู่ในนี้ได้ แล้วก็
ใช่
อืม
ตัวหน้า Standby ก็จะ sync กัน
Live Sticker บ้างนะครับ สามารถจะเปลี่ยน Live Photo หรือภาพถ่ายชนิดที่มีการบันทึกวินาทีก่อนลั่นชัตเตอร์เนี่ย ให้เป็นสติกเกอร์ในแบบที่เราชื่นชอบ แล้วก็ส่งในแอปพลิเคชัน iMessage
iMessage น่าจะเป็นแอปแชทตัวสุดท้ายบนโลกที่ส่งสติกเกอร์ได้ แต่ว่าโอเคเขามาคนสุดท้ายแหละแต่เขาก็มาด้วยความเจ๋งก็คือภาพที่เราเคยแบบกดค้างเอาไว้แล้วมันจะ die cut ออกมาแล้วไปใช้ในที่ต่างๆได้ใช่ไหมฮะ เราสามารถใช้เอ
อืม
ไอ ตรงนั้นน่ะตัดภาพแล้วก็เอามาทำเป็นสติกเกอร์ได้เลย เอ พี ไอ สติกเกอร์นี้มันเป็นสติกเกอร์ที่มาจากอีโมจิหมายถึงว่าตรงไหนใช้อีโมจิได้
เออ
ตรงนั้นทำสติกเกอร์ได้
อืม
นั่นหมายความว่า
ว้าว
ไลน์ ใช่ไหมคุณโหลดอะไรนะคีย์บอร์ดอีโมจิขึ้นมา แล้วคุณก็ใช้ความสามารถตรงนี้ได้เลย
อืม ไปดูเช็คอินนะครับ เรื่องการแจ้งเตือนเพื่อนๆ กับครอบครัวว่าเราถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย เออ ฟีเจอร์นี้ดี
อืม
เช่นเวลาคุณเดินทางต่างจังหวัด แล้วคุณจะต้องรายงานตำแหน่งว่าถึงแล้วนะ อ่า ก็แค่กดแชร์ตำแหน่งมานะ กับข้อมูลเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ สัญญาณมือถือ อันนี้ต้องมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกด้วยเหรอ เฮ้ย
ก็จะได้รู้ว่าแบตติดต่อไม่ได้นะแบตหมดหรือเปล่าเออ
คิดได้ดีอะ เออ นี่ จะส่งผ่าน iMessage นี่แหละครับ ก็คือในกรณีที่บุคคลในครอบครัวเราแบตใกล้หมด อันนี้มันก็จะมีข้อมูลบอกใช่ไหม Name Drop ครับ อันนี้จะเป็นการแชร์ข้อมูลติดต่อส่วนตัวนะ เช่นคุณเอา iPhone หรือ Apple Watch มา มาใกล้ๆกัน พอแตะปุ๊บคุณก็แชร์ได้เลย
อืม
พอมาใกล้กันก็นี่แหละส่งเลย ซึ่งมันจะเป็นการ์ดสวยงามนะ มีหน้า มีชื่อนะ ในฟอนต์ที่เราเลือกได้นะ ผมว่าอันนี้เก๋เหมือนกัน
มันผสานกันสองอันก่อน อันแรกก็คือหน้า
อา
contact แบบใหม่ที่เขาใช้ใช้ชื่อว่าโปสเตอร์ ก็คือเราสามารถทำ
เออ
เอ่อ customize profile ของ contact ที่อยู่ในเครื่องเราได้เลย
อืม
เช่น อ่า สมมติเป็นภรรยาโทรมาเนี่ย ก็คือเป็นหน้าเขาเป็นทรงนี้ สีนี้ เทคนี้ ฟอนต์นี้
นี่นี่
แล้วก็รวมถึงเราสามารถ custom ของเราเองได้ด้วย ว่าเราเป็นเราเป็นแบบว่าโปรืไฟล์นี้
อ ม
ตอนนี้เราก็ใช้
ใช่
AirDrop คล้ายๆ AirDrop แต่ชื่อ NameDrop ไง แตะแล้วก็แชร์ contact กันได้เลย
อ๋อ ปกติ AirDrop เวลาเราใช้หากันเนี่ย มันก็ค่อนข้างสะดวกและเร็วอยู่แล้วนะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ
ทีนี้ โอ๊ย AirDrop ตัวใหม่เนี่ย ยอมรับเลยว่าอันนี้แก้ปัญหา Pain Point มากๆ คือ AirDrop เนี่ย ก็คือการที่คุณสองคนเนี่ยต้องอยู่ในรัศมีที่ Wi-Fi ของเครื่องมันใกล้กัน
ใกล้กัน
ทำให้เวลาที่คุณแลกไฟล์ใหญ่ๆกัน แบบสมมุติว่าคุณโยนอัลบั้มไป ยี่สิบสามสิบ รูปเงี้ย ก็คือพอ AirDrop แล้วมันยังไม่เสร็จใช่ไหม เราบายบายกันได้เลย
อืม
เพราะว่าเขาจะไป
เออ
AirDrop กันบนอินเทอร์เน็ตระหว่างนั้นให้
ทีนี้เขาว่ามันจะมีการดูภาพยนตร์ฟังเพลง หรือเล่นเกมร่วมกันผ่าน SharePlay ได้ด้วย
SharePlay เนี่ยมันก็คือการที่สมมุติว่าผมมีเพลงแล้วผมอยากจะเล่นให้ไปยังหูฟัง AirPods สองอันของผมอันนึงของเพื่อนอันนึง
เออ
SharePlay อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ทำได้อยู่แล้วก่อน ทีนี้เพิ่มความสามารถเข้ามาอีกใน
เออ
SharePlay ครับ ก็คือสมมุติว่าคุณกำลังขับรถอยู่ แล้วคุณก็เสียบเครื่องให้มันเป็น
อืม
CarPlay ใช่ไหมตรงนี้เนี่ยคนนั่งหลังคุณสามารถแชร์เพลงที่คุณเลือกเนี่ยไปยัง
อืม
CarPlay ที่มันกำลังเล่นอยู่ข้างหน้าได้
คือปกติเป็น CarPlay ของเครื่องคนขับเท่านั้น
อ่า
คนนั่งหลังจะมีสิทธิ์ยิงเพลงแล้ว
ฟีเจอร์หนึ่งที่บ้านเราไม่ได้ใช้ แต่เป็นฟีเจอร์ที่ดีมาก มันคือ voicemail ที่
อืม
เราส่งคนที่โทรมาเข้า voicemail แล้วตัวระบบอ่ะจะฟังเสียงว่าอีกคนพูดอะไรมา แล้วมันก็จะเอา text ขึ้นมาให้เรา
คือถอดเสียงมาเป็น text ให้ ให้เห็นก่อนจะได้ไม่ต้องไปกดฟัง voicemail
อืม
ก็ถือว่าดี แต่ว่าขัดพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์บ้านเรา อัดวิดีโอเมื่อคนไม่รับสาย FaceTime เรา เราอยู่ในหน้าวิดีโออยู่แล้ว
อา
เราส่งวิดีโอไปบอกคนที่เขาไม่รับสาย FaceTime ได้ด้วย เยี่ยมไปเลย
อืม
นี่ แล้วก็มีฟีเจอร์เล็กน้อยอื่นๆนะครับ Hey Siri ก็คือพูดสั้นลง
อืม
Siri เฉยๆ เออ เรื่อง Auto Correct อ่า อันนี้สามารถจะปรับ อ่า ความถูกต้องการพิมพ์ให้ดีขึ้น ใช่ไหมครับ สร้างโปรไฟล์ใน Safari เพื่อแยกการค้นหาแบบส่วนตัวกับงานได้ Safari จะใช้งานแท็บ
อืม
Private นะ ซึ่งจะต้องสแกนใบหน้าหรือสแกนลายนิ้วมือเพื่อป้องกันความลับ คุณจะเปิดเบราว์เซอร์หน้าเว็บธนาคารนี่ Private Browsing is locked นี่ ก็คือจะ unlock ได้คุณต้องสแกนหน้า
ต้องสแกนหน้าก่อน
แล้วก็จะมีเรื่อง Widget นะ Interactive Widget
มันเหมือนกับว่า widget มันแค่แสดงผลใช่ไหมครับ เวลาที่คุณแตะ widget มันก็จะเข้าไปในโปรแกรมนั้นๆ แต่บางครั้งอ่ะเรารู้สึกว่าฉันอยากจะ
เออ
interactive กับ widget นั้นแค่นั้นแหละ เช่นกดเปิดอะไรบางอย่าง กด reply อะไรบางอย่าง มันจะได้ไม่ต้องไปเข้าแอปไง
นี่
แค่แตะปุ๊บก็ปุ๊บทำงานเลย จบ แล้วไม่ต้องเข้าแอปด้วย
นี่ ส่วน iMessage นะครับ จะมีการ Search Filter ได้ใส่คำต่างๆ จะได้หาข้อความเจอง่ายขึ้น แล้วก็มี Swipe to Reply ก็คือปาดโพะและ Reply กลับอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับ iPhone ที่ไม่ได้ไปต่อใน iOS สิบเจ็ด นี้นะครับ ก็คือ iPhone เอส อี นะ อันนี้พอได้อยู่นะครับ
Gen สองด้วย อ่ะ
อ่า ต้องเป็น Gen สอง ด้วยนะ สำหรับ iPhone เอส อี นะ